สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอคุณแนนสอนศิลป์นะคะเด็กๆคะวันนี้นะคะคุณแนนจะมาสอนวิชาศิลปะค่ะ วันนี้คุณแนนได้นำขวดน้ำนะคะ ฝาขวดน้ำที่คุณแนนได้ดื่มไว้ แล้วคุณแนนก็เก็บฝาไว้ค่ะเด็กๆคะคุณแนนจะมาให้เด็กๆช่วยคุณแนนประดิษฐ์ตัวหนอนค่ะ ก่อนอื่นที่เราจะไปประดิษฐ์ตัวหนอนกัน เรามาดูอุปกรณ์ในการประดิษฐ์กันก่อนค่ะอย่างที่หนึ่งค่ะเด็กๆคะ กระดาษ A4 ค่ะ ฝาขวดค่ะ แล้วก็สีไม้นะคะ หรือว่าเด็กๆจะใช้สีเทียนก็ได้ค่ะ เพื่อนำมาตกแต่งขอบกระดาษค่ะ และก็กาวค่ะเด็กๆคะ และคุณแนนก็มีดอกไม้ที่คุณแนนตัดไว้นะคะ ดอกไม้อันเล็กๆแบบนี้นะคะเด็กๆคะ เพื่อที่จะมาตกแต่ง กระดาษให้สวยงามค่ะ ถ้าเราพร้อมกันแล้ว เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ ก่อนอื่นที่เราจะไปประดิษฐ์ตัวหนอนกันนะคะเด็กๆคะ เราก็มาตกแต่งขอบกระดาษให้สวยงามกันก่อนค่ะ เราก็นำสีเทียนนะคะ หรือว่าสีไม้ก็ได้ค่ะเด็กๆคะ มาระบายขอบค่ะ เอาละค่ะเด็กๆคะ ครูแนนนะคะ ใช้สีเหลืองค่ะ ระบายขอบของกระดาษนะคะ เมื่อเราระบายขอบของกระดาษเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปก็ถึงเวลาที่จะเอาฝาขวดมาทำเป็นตัวหนอนแล้วค่ะ เราก็นำฝาขวดมานะคะเด็กๆคะ ทากาวไปเลยค่ะ นำฝาขวดนะคะ ทาไปบริเวณปากฝาขวดค่ะ และนำมาแปะไว้ค่ะ คุณแนนจะเริ่มทำหัวตัวหนอนก่อนนะคะ ฝาที่หนึ่ง คุณแนนก็จะเอาฝาสีชมพูค่ะ ฝาสีชมพูนะคะเด็กๆคะ เมื่อกี้คุณแนนได้ใช้สีเขียวไปแล้ว ก็มาแปะกันค่ะ การที่แปะหัวนะคะ เราจะแปะหัวให้สูงกว่าลำตัวนะคะเด็กๆคะ เด็กๆเห็นไหมคะ ว่าคุณแนนแปะหัวให้สูงกว่าลำตัวค่ะ ต่อไปค่ะ สีฟ้าค่ะ blue ไปคุณแนนก็ใช้สีเขียวอีกค่ะ สีเขียวอ่อนนะคะเด็กๆคะ green สีเขียว เรานำฝาขวดนะคะ ทากาวเรียงต่อกันเป็นแถวเลยค่ะ ฝาต่อไปค่ะ สีดำค่ะ แบล็คสีดำนะคะ ทากาวเรียงต่อกันไปเลยนะคะเด็กๆคะ ต่อไปฝาขวดสีขาวค่ะ ไว้สีขาว ต่อไปคุณแนนก็หยิบ สีอะไรคะ หยิบสีชมพูมาอีกแล้วค่ะ สีชมพูพิงค์ ต่อไปค่ะ สีฟ้า blue สีฟ้านะคะเด็กๆคะ เมื่อเราติดฝาขวด เรียงกันเรียบร้อยแล้วนะคะเด็กๆคะ เราก็รอให้กาวมันแห้งแป๊บนึงค่ะ แล้วเราค่อยมาตกแต่งนะคะ เอาละค่ะเด็กๆคะ เมื่อกาวมันแห้งเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปก็ถึงเวลาตกแต่งค่ะ เดี๋ยวครูแนนนะคะ จะวาดเท้าให้ กับตัวหนอนค่ะ วาดไปเลยนะคะเด็กๆคะ ต่อไปนะคะ เราก็มาตกแต่งตาหรือว่าหน้าของตัวหนอนได้เลยค่ะเด็กๆคะ วาดตาให้ตัวหนอนแล้วก็ปากนะคะเด็กๆคะ เมื่อเราได้ตา กับเท้าของตัวหนอนเรียบร้อยแล้ว ต่อไปครูแนนก็จะตกแต่งค่ะ ตกแต่งขอบกระดาษหรือว่ากระดาษเพิ่มสีสันให้กับตัวหนอนของเรานะคะ ครูแนนก็จะนำดอกไม้นะคะ ที่ครูแนนได้เตรียมไว้นะคะ แปะลงไปค่ะ แปะลงไปเพื่อตกแต่ง ให้ตัวหนอนมีสีสันนะคะ ต่อไปเมื่อครูแนนติดดอกไม้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปครูแนนก็จะมาตกแต่งก้านดอกไม้ค่ะ วาดให้มันเป็นต้นนะคะ แล้วก็ตกแต่งกระดาษของเราให้สวยงามเลย เด็กๆจะใช้สีเทียนหรือว่าสีไม้ตกแต่งก็ได้นะคะ แต่ครูแนนใช้ปากกาสีเมจิเลยค่ะ เพราะว่าครูแนนมีปากกาสีเมจิอยู่แล้วครูแนนก็ได้ระบายสีไปในตัวเลย ต่อไปครูแนนก็จะใช้สีไม้ค่ะ ตกแต่งต้นหญ้าค่ะ เด็กๆตกแต่งขอบกระดาษของเด็กๆให้สวยงามตามใจชอบของเด็กๆเลยนะคะ เอาละค่ะเด็กๆคะเมื่อครูแนนตกแต่งดอกไม้และก็ ตัวของตัวหนอนเรียบร้อยแล้วต่อไปเดี๋ยวครูแนนก็จะตกแต่งขอบด้านบนค่ะโดยการใส่ดวงอาทิตย์ค่ะสันพระอาทิตย์และก็ก้อนเมฆค่ะ เอาละค่ะเด็กๆคะตอนนี้ครูแนนก็ได้ตกแต่งขอบกระดาษและก็บรรยากาศให้ตัวหนอนกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะเด็กๆคะตอนนี้เราก็มาดูกันค่ะว่าครูแนนใช้ฝาขวดเพื่อที่จะทำตัวหนอนไปกี่ฝาค่ะเด็กๆเรามานับกันเลยค่ะนับพร้อมกันเลยนะคะ ช่วยครูแนนนับด้วยนะคะเด็กๆคะ1 2 3 4 5 6 7 8ครูแนนใช้ฝาขวดไปทั้งหมด8ฝาค่ะเด็กๆคะ และเด็กๆสังเกตไหมคะว่าครูแนนวาดอะไรไปด้วยคะ ครูแนนวาดอะไรลงไปในกระดาษ พระอาทิตย์ค่ะสั้นพระอาทิตย์นะคะแสดงว่าตัวหนอนตัวนี้ต้องอยู่ในตอนกลางวันใช่ไหมคะเด็กๆคะเพราะว่ามันมีดวงอาทิตย์ ให้แสงสว่างแก่ตัวหนอนเพื่อที่จะตัวหนอนจะได้เดินออกไปหากินค่ะเด็กๆคะ แล้วตัวหนอนกินอะไรเป็นอาหารคะเด็กๆกินใบไม้หรือว่าดอกไม้ค่ะเด็กๆคะครูแนนก็เลย วาดภาพหรือว่าแปะภาพดอกไม้ไว้ให้ตัวหนอนค่ะ เอาละค่ะเด็กๆคะให้เด็กๆนะคะกลับไปประดิษฐ์ตัวหนอนนะคะแล้วก็ตกแต่งกระดาษให้สวยงามนะคะเด็กๆคะ ช่วยทำกับคุณพ่อคุณแม่นะคะแล้วอย่าลืมถ่ายภาพส่งในไลน์กลุ่มมาให้ครูแนนดูด้วยนะคะเด็กๆคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะครูแนนจะมีอะไรมาให้เด็กๆได้ประดิษฐ์กันอีกคอยติดตามนะคะสำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนค่ะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ